หาสามที่สองที่สามที่สามอยู่ไปส่งอยู่บ้านนาพวก
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้
บุญนาพวกมือที่สี่
อ
น้องมียายช้อนก็ลงมาปั๊บลูกแกงหน่อไม้ตื่นนอนมาก็
ที่สี่บุญนาพวก
โดย
ลูกมา
ที่สี่บุญนาพวก
ก็อยู่มา
ที่สี่บุญบ้านคึม
ว่ามีแต่บุญกับบุญเนาะ
แกงหน่อไม้อีกแล้วมาเด้อพี่น้องปอง
นั่งก่อนเฮาน่ะ
อืมสวดถวยสังวันใช่อยู่บ่
ปาย ไปกินข้าวโพดมันเพราะเล่นมันสิขาค่ะอันนี้เนาะ
ไปดิพี่น้องไปยังไงตั้งเอาเอง
ครับ ปล่อยมันลูกปล่อยมัน
ให้มาส่งยังน่ะ
เพราะว่าขายยังบ่แม่นส่ง
นะ
เออ
นะ
เฮียนอ่าบ่กินบ่
นักเรียน
เขาบอกไข่ได้สนก็นอนงองอยู่มาพูกมันมาสู
มันตักไปกินผู้แล้ว
ทักไปแล้วจะบอก
เนี่ยค่ะสบายดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องบุญปากมี
เขาบอกว่าบักบัก
อืม
เมื่อ
มอดเด้เออบักมอดบอกไปแล้วบัดนี้กู
กลับมา
มากับมานี่ไปตากกันได้
บักมอดเถอะวะ
อ้าไปหารักเครือข่ายแล้วไอ้หนอนโท
ว่า
ก็เลยกลับมา <laughs> โทกลับมากินแกงหน่อไม้อีก
เออก็มาเอาเงินขาพักเลยเฮ้ย
อืมมัน
เออ บุญบุญปากมี
ไม่ได้เห็น
ตอน
นะเนี่ย
หมูลายแท้เนาะเนี่ย
เฮ็ดอะไรอีกหน่อยเฮ้ยเนี่ยก็บ่หน่อยโพด
กลับมาเอาเงินเลยพี่น้องเอ้ยเงินข่าวพัก
อืม
บริซอยประดำหุบลงเลยจ้ะ
ใช่
อีข่าวเด้อครูแกงหน่อไม้จะโพดลงนั่นแหละ
อืมแซ่บอยู่เนาะ
แค่เพียงเด้อ
หักได้เผ็ด
ยังเฮียอย่างมา
ไปแกงกีดำบ่
แซ่บ
เราแกงยำได้สิบ่แซ่บนะเลือดแต่น้ำยำได้
มามาโทษนะก็มันจะขุดโทษนะ
เอามาหน่อย
คือคือตั้งเอา
เอา
กินทำไมจะพ่อไหมเอ้ย
ก็จะเอาไหมเฮ้ยอย่ามันบ่หมดเฮ้ยยังไงเด้
อืม
มื้อแรงนี่ต้มหอย
เขาบอก
ต้มน้ำ
โดย
มาเริ่มเริ่ม
บ่พอจะเอาใหม่
มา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 
มา
คือได้อย่างนะ
ขึ้นมาเด้อ เอาขี่รถไฟผ้าบ่เออ
ซอกินได้สะ
เนี่ยได้ในทาง
ตายได้ผิดได้ทางแล้วมันมันจะมาทำ
เออมาห้องเขามันดึงเขา
อ่ะสิสุกมายังอ่ะป้าไปหันเมื่อก็สุกเมื่อ
ต้องสุกไปไปสุกไปพระอะไรไป
อืมเมื่อไปแหละอืม
เออกระหนทางกันละ
เขาผากไว้ อืมเขาผากไว้แล้วอ่ะ
ซื้อไปอีกนะมันนะนี่มัน
เจ๊หาเพิ่นเอามา
ไปก่อนที่ห้า
ไปหาซาลี
หาอามามาใส่ตู้เย็นไว้
เออ
ไม่ชดเนี่ยนะมันมาใส่ตู้เย็นไว้
บ่มีเวลาเฮ็ดกิน
ก็ยังสุด
มีเวลาเห็ด
แม่
ก็ยังสุดคือเก่านะ
พอสิแกงสุกพี่น้อยกินแล้วก็แล้ว
พี่น้อยในเมื่อแล้ว
เมื่อแล้วมันบ่มีเวลาเมื่อแล้ว
มาแล้ว
อืม
ส่งของเจ้านะ
มันมีเวลาเนาะ
เออ
บ่มีเวลาเว้ากันพี่น้อยเอ้ยว่า
ขึ้น
โอ้ยทำไมจะใส่แว่นนะกูอ๋อ
ใช่
ลูกเจโรด
ใส่แว่นทนาย
อืม
อย่าไปตะ
ก่อนเวลากินอีกแล้วพี่น้องอ่ะอีแม่
ว่าอีเมลเลยไปได้ขับหลับข่าว
ทาง
เวลา
นักข่าวอีสาน
ได้ได้ขับดีข่าวดีเนี่ยก็มาเหรอ
อืม
แม่ แม่
เอาบ่เอาบ่
วันนี้เขาไปต้อยเขาตอนเฮ็ด
เอาบ่แคทเขา
ปลาดำกับฮุบผึก
เฮาบ่ได้ซอยเฮาเสซื่อ
คุณอะผมปลาดำก็ใส่เบิดโตดเลย
กันกันผู้เคยใหม่ไพ่ใหม่กับบ่อ้าปากใหญ่บ่อาย
อืมขอบอายหอยยังบ่ได้กิน แกลูกๆก็ยังบ่สดเลยยังปิ่นเอาคอ
อ่านบ่บ่
แม่มาแม่ป้า
เวียมันจะไปกินกันนะ
ใช่
เรื่อยได้ค่ะ
บ่กินนะบ่ประมาณมันเมื่อยบ่เลยนะอาการบ่ดีบ่เนี่ย
เอาขึ้นไปสร้างอยู่ทำไม
นอน
มันบ่มีเขาขึ้นไปแล้วเขามันยังน้อยๆนะ
อืมบุหนักนะมันมันใหญ่มาก
เด้
โอ้ยหมูกินขาวต้องมาไปก้อยแจ่วมา
มัน
เวียบอกกินบ้างมาป้าสิตั้งให้
แกงหน่อไม้ยังไง
หาว่าที่ถ่ายกินแกงหน่อไม้มาหน่ะไหม
มาหน่ะแม่เมีย
มา
มันลงมา
ให้เด่นคน
อ้าวเห็นมันก็ลงมาเวียงมันละแม่
ในซ้ายมึงโน่นะในซ้าย
เออ
ไปมาจะแล้วเวียงเมื่อวานเนี่ยนะโต๊ะ
ยัง
เนาะ
ตั้งตั้งเก้าอี้
อืม
บักม่วงเตะได้เลยแทนคนหัว
บ่
ไปยืนข้างล่างดูโทรศัพท์
อืมเป็นไป
เอาลงยัดให้
มาเข้ามา
เออกันเองบ่กินนี่ก็เสียใจแต่ว่าแกงหน่อ
บางม่วงก็สิกิน
แรงบริสุทธิ์เราที่สอน
ไม้เองก็ใจกินกับมือ
ภายในตาล
เองกินแกงไก่เฮ้ยเมื่อคืนนี้แซ่บมาเลย
บ่มีแต่แนงแบบนี้ดำ
ก็
คุณบ่ได้ใครเบิ่ง
แค่
เองหิวข่าวแห้งเลย
พอมันมันเอง
นั่นแหละ
เองตื่นมาเมื่อคืนนี้เองก็ว่าไปกินแกงไก่พวกลายหนึ่ง
ว่าหมูกรอบมาบถูกนะแบบแกงเลย
โอ้ยแกงไก่ให้อันแกงไก่ชูเจ้เพิ่นกินกับน้องสาว
นี่ก็ว่าแบ่งให้มันกินเด้อว่ะว่าจะเป็นแล้วแล้วว่ะ
แม่บอกกล้าเราไอ้แม่แกงมาแบ่งให้อ้าหน่อยเด้อถ้าล่ะเขากินแล้วบ่ล่ะ
จังหายังเดหมอนี่กะ
มาตอนน้อยคือมีว่ากัน
เออหาอยู่
ดูสิว่าดูสิว่าความฝันสู่ฟังวันนี้กินข่าวดอกเต็บสิเราความฝันฝันว่ามีพญานาค
เออหากันมาแล้ว
มีพญานาคพวกกับเมียอยู่ในนี้
เอาคามเนี่ย
ขางเหงาคามนี่แหละ
เอออืม
เพิ่นเพิ่นสิอยู่ในนี่จนออกพรรษาพวกเพิ่นสิจังสิไป
ก็ได้แต่เพื่อนแล้ว
เพิ่นก็อยู่แต่เพิ่น
แล้วอีแม่ละมา อีแม่ละมาเพิ่นละโดดลงมาใส่อันอีแม่ ลูกก็เลยว่าแม่คอยวะ
กินเมนวนบอกอืมกินเมนวนกันยังมะ
ก็เลยว่าแม่คอยเพิ่นก็เลยแบบว่าอยู่
ก็สิมารับของทานก่อนเนาะ
เพิ่นแบบว่าย่านอัน อีแม่มาอิหยังหั้นเด
อืมอืม
เพิ่นบ่จักว่าเป็นแม่ยันยันเพิ่น
ก็เลยว่าแม่คอยอย่าเฮ็ดหยังเด้อก็เลยว่า
ยันเพิ่นมาทำไม่ยันเพิ่นทำร้ายเพิ่นปกป้องนะเนาะอืม
อืม
โอ้
ดำปลืออยู่
มึง
ตัวผู้ผัวได้ ตัวผู้เมียกับตัวดำคือกัน
บัตรแสดงจะมาใส่หูละร้อยคุณร้อยมาเนี่ย
มึงมึงนอนพันเมื่อคืนนี้
เพิ่นจะอยู่ในนี้มึงนอนเป็นฟันเป็นตุเป็นตาทำผสม
เมื่อคืนนี้
อืมนี่เพิ่นอยู่ในนี้ทางลงนี่ได้
มาแล้วคุณมารับของทานคนนี้
ทางลงทางนี้เพิ่นจะอยู่ฮอดออกพรรษาเพิ่นจะสิไป อยู่กับอยู่อยู่กับ
อ้าวมันคือเป็นยังอยู่เลยมาส่งมันไป
อยู่ก็อยู่
ต่างคนต่างอยู่เนาะ
อืมอยู่ไปอยู่มัน
อยู่กับอยู่ให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลานก็อยู่ในนี้กันเนาะ
อยู่ดีแงลูกหลานก็ได้
อยู่ปกป้องหักษา
อืม
มันแงง
แล้วมีแต่โชคแต่ลาภลูก
ลูกเจ้ากับ
ครับ
หลานก็
มีแต่สุขแต่ลาบเงินและน้องทองและเขา
แม่น
ต้มเจ้าห่านสีเขียว
เงินไหลนำคำไหลสู่
แล้วบุญผัดจังพันเห็น มันเป็นตุเป็นตะขนาดเลยมันสิมาให้โชคให้ลาภหั้นแหละ
แมนเพิ่นก็บ่มาแนวอื่นดอก
กินบ่
อืม
ที่หนึ่งหมื่น
บ่ได้เคยฟันแบบนี้จักเทื่อได้แม่เอ้ย
นั่นแหละจ้ะเฮาเฮ็ดบุญไปได้เด้เฮาส่งเจิมไป
แต่ว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดอันแบบว่าอันนั้นอันนี้ให้ได้เราบ่ได้เฮ็ดทรงเฮ็ดซานให้ได้พี่น้องเพราะว่าเราเองก็มีของรักษาอยู่แล้วเนาะ
พ่อแม่เฮาสิมาค้ำคูณเฮา
แม่นทำบ่เคย
มันบ่แม่นแนวเรา
แม่น
เฮ็ด
สิไปเฮ็ดทรง
อืม
พระภูมิพระคืนนะเฮ็ดบ่
เออเพิ่นเพิ่นมาบอกให้รู้แล้วเนาะว่าเพิ่นอยู่นี่นี่ก็อยู่
อืม
เราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเดะเราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเพิ่มนั่น
แม่น แนมบ่อันให้มาต้องมาทูลลูกหลานผู้อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่มัน
อืม
บ่ต้องมาซูนดอกฟ้าตัวรายเดือนเติบเด้อเพิ่นสิออกพรรษา
อืม
เออเพิ่น11เพ่งถูกจังออกเพิ่น
หวานบ่
อยู่ก็อยู่
อะกูยาละตัวสิมากินละ
สิให้โชคให้ลาภจะได้กลับมาข่าวฟัน
อ้าว
เอาเด้อบอสตัวนี้บ่
เพชรแห้งบ่ชู
จำปาดำใส่ไหน
ก็แห้งพอ
ลองลองดู
พอกินได้
เออพอกินได้ค่ะส่วนมัน
ห่วย ผู้แก่ในข้างกับแต้มอย่างญาติหนูได้จะพัดกะเพราแซ่ไปเนาะหนังหนังแล้ว
อืม เพิ่นกินผักกะเพราบ่
กินข้าวผัดกะเพราก็คือแล้วก็กินบางมี่อีกในหนึ่งเฮ้ย
อีแม่ แม่เอ้ย
โดย
สิสร้างกระท่ามคือได้ใส่บาตรแม่
เอาแม่บอกว่าเจ้าในแม่ได้ยินข่าวซะได้แล้ว ไปแหว่ลูกเพิ่นเออแม่ใหญ่เจ้าได้แซ่บบ่แม่เลยไปปรึกษาเพิ่นเพิ่นว่าเฮ็ดต้นแล้วทอดทานตอนเพลแม่ว่าว่าจังซั่นแม่เลยรับรับข่าวแม่ก็รีบมาลูกแม่ใหญ่สอนได้ใจบาทได้
เห็นมาพี่น้อง มันเป็นจากที่
โดยแม่ละวันว่า
โอ้
เห็นเด้
แม่คุยกับคุยน้ำบ่าวดาวสดๆบ่ได้แม่ใหญ่อยู่แม่ใหญ่
น้ำตั้งน้ำมากินเนี่ย
มันยาวออกมาว่าแม่ใหญ่ว่าใส่บาตรยามมื้อเช้า
บ่แม่บ่ได้เว้า
ว่าอีเอื้อยผู้เพิ่นคุยโบสถ์มันก็ทกขึ้นมาเลยติเนาะ
แน่แม่เว้าแม่ก็จะเว้า
เออ
นี้แม่เขียนว่าดีว่า
มันว่าบ่เคย มันว่ามีแต่ทอน
กระ
ก็
ดุ
สังฆทานนั่นละ
บอกแล้ว
ทอนดุตอนเที่ยงมันว่า
ตอนเที่ยงคันสังฆทานเนี่ยครู่เพิ่นก็ว่า
อืม
เด้ออิงตามศรัทธา
ลูกก็เลยว่าสิมาใส่บาตรในใดบ่ได้ทำบุญ
เออ เออแม่ใหญ่สอนแล้วก็บ่สลาดปานใดกูแม่ได้แม่ได้นี่หลักการเขาแม่บ่ได้เว้าแม่ก็ว่าลงไปก็ได้นี่แม่ใหญ่เขียนว่ามีซ้อนว่าใส่บาตรแม่คุแม่โทรหาบาดาวไปว่าจังซั่นหากเพิ่นว่าแล้วแต่อันศรัทธาเด้อสิเฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่ก็เอาเฮ็ดน้อยเป็นใหญ่ก็ได้อย่าง
หายไป หายไปรอน้ำ
แม่
ครูน่ะว่า
แม่
แม่ก็ลงไปปรึกษาเพิ่นข้างในแล้วว่า
อีแม่ไปได้ยินอยู่ไสก็แม่
น้ำไอ้ตรงนั้นมันแห้งแล้วแต่ในสวนน่ะ
เพิ่นมาแต่สายแล้วมาแต่ส่งทางน้ำแข็ง
บ่
ไอ้
น้ำคลองจะใจ
ของแปะไปหาหลานให้เลย
ใช่ไอ้น้ำฟองนั่นแหละจน
แม่เพิ่นคือละพี่น้องบ่แวหลาน
มันมันแห้งลงมาจนเห็นปลาแล้ว
เออ อีแม่
แม่ก็จะ
ปลาตาย
เบิ่ง
แม่ก็ติดตามเบิ่งเองนั่นแหละ
มันตู้ปลาน่ะ
หนึ่งตัว
บ่
ไม่มีน้ำแล้ว
อีแม่เบิ่งหรืออีมีคนกดให้อีแม่เบิ่งคะ
ไม่มันยังเหลืออยู่เนอะเนาะ
แม่แล้วแม่อยู่ในเปแม่
มันอยู่ในกระเป๋า
ข่อยบ่เห็นข่อยบ่ได้เข้าไป
ละผู้ช่วยแม่มาแม่ก็เลยโกดไปผัดไปเห็นจบดี
อืม
เออมาแต่ส่งทางน้ำแข็งสิเวลาลาแล้วก็ดูพอมาฮอดแม่ก็ติดตามเบิ่งแม่บ่ได้เว้าอันว่าตักบาตรนะ
ว้ายว่าอีแม่นี่จะเป็นสั้นลงหน้าลงหลังเนาะ
เออได้จะว่าแม่
เฒ่าแล้วเฒ่าเลยว่ะ
แม่บ่ได้ว่าเด้ข้างในเนี่ยครูเพิ่นก็ว่าเออเฮาบ่ได้เฮ็ดกองบุญเฮาเฮ็ดต้นแล้วว่าเฮ็ดต้นก็คำว่าเพิ่นน่ะคำว่าเฮา
เออ
บ่กว้างนะก็มนต์องค์หนึ่งสององค์ก็ได้พระน่ะเพิ่นก็แปลงทางให้นั่นเด้
เอาสี่แม่บ่ได้มาเอา
ก็ได้ก็แล้วแต่เฮาเพิ่น
แล้วถ้าว่า
บ่ได้ว่าเอาสี่
เว้า
ถ้าว่าสี่ซาบ่ได้
ก็แล้วบัดนี้
เฮ็ดอันนี้ได้ก็
เพิ่นว่าจังซั่นเพิ่นแปลงทางให้เฮาก็ว่าเผื่อเฮายังบ่เพียงพอเพิ่นก็ท่วมเหนือเพิ่นตกใต้
เดารีดยำย
ยังเหรอ
หากคำยันเออเฮ็ดต้นขึ้นแหละเออ
เรื่องเรื่องก็พอได้อยู่ดอกสามสี่
กินแกงไปปรุง
หากวัดวัดชักท่านวัดนั่นก็บ่ว่าดอกสิทีเฮาบ่ได้เฮ็ดกองบุญกองหยังต้นเดียวล่ะว่า
ำปลาแดกสดเต็มเมื่อกี้ สดปลาดำเออ กินสักเอามาให้ยอมมา
เราเว้าให้ฟัง
แกงจะไปได้ปรุงมันมันต้องไปได้เอก
เราเว้าตามเราเว้าเฮาก็อยากเฮ็ด
หอมมะม่วงซ้อม
หาองค์หกองค์ก็ได้ก็เพิ่นเว้าแปลงทางให้เด้อเจ้าเราบ่ฮู้บ่จักก็โอ๊ย
แล้วตอนประแดกในกระทังในอันขู่ที่เขาในนี่
หวานดีนะ
เอาลงมาของยังเนาะ
บ่เพียงพอ
หวานอยู่
ประแดกแม่แบบหอมหอนเลยบ่เลย
เพิ่นก็ว่าให้ หอบเบิดหั่นแหละหาก
มันแบบทาง
หากสังฆทานนั่นคาบเพนเฮาไป้
อีเอ ย
มนต์เพิ่นก็ไปแผ่เพิ่นเด้อสารวัตรเพิ่นก็บอกเพิ่นว่าคาบเพนอย่างฮู้นะว่า
หวานอยู่ดำ
ตาหนุ่มบักลาย
สารวัตรลาว
พ่อกับ
แม่ก็เลยติดตามเห็นเอาไว้
เอาอย่างเลยใส่อีน้ำตาลให้มันหวานโลด
บัดนี้แม่สอนว่าใส่บาตรแม่บ่ได้ว่าได้แม่ว่าน้ำบาดาวเพราะดาวเอ้ยเพิ่นน่ะยิงตามเฮาเพิ่นว่าวันที่สี่
ไปยังชู ไงก็บ่เบิดแล้วชูแกงมัน
บัดนี้บ่าวดาวได้อยากเฮ็ดก่อนวันที่สี่แต่ว่าจะว่าถามบ่แม่
อืมลาเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี